โสตาที่เราแสดงคู่นี้คู่แรกนะครับ อันนี้แสดงจริง แล้วก็หนังสือจะแสดงอะไรอีกคู่หนึ่ง จากขากับอะไรครับ คานา ส่วนจากขากับชิวหาจะไม่แสดงนะครับ จากขากับชิวหาท่านก็จะบอกว่าเหมือนกับคานานะ ต่อมาโสตาเหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับจักขายตนะมูละนะ โสตายตนะมูละก็เหมือนกับจักขายตนะมูละ คู่นี้ก็ไม่แสดงเลยใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่ถูกแสดงเลยนะ แล้วก็มาแสดงคู่สุดท้ายคืออะไรครับ คานากับชิวหานะ ท่านก็จะแสดงให้คุณดูสามคู่แค่นี้นะ แต่ว่าจำไหวไหม จำไม่ไหวก็ตัดทิ้งหมดนะ สำนวนที่จะเป็นแบบนี้นะ จะมีสำนวนพิเศษตรงนี้นะครับ สำนวนพิเศษสามที่นะ เราก็ไม่ต้องไปจำนะครับ ก็ตัดทิ้งไปหมด แต่ให้เข้าใจว่าทั้งสามที่เนี่ยนะครับ วิธีอธิบายต้องใช้แบบนี้นะ คุณก็ต้องเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนไปตามมูระมูลี ก็ใช้หลักเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นตอนคู่ที่เหลือเราจะไม่อธิบายแล้วนะครับ เพราะว่าขึ้นไอ้วงวงทีไรก็ปวดหัวทุกทีนะ ก็ผ่านๆไปบ้างอ่าวันนี้เราพอก่อนนะ เหนื่อยจากเมื่อวานไปแห่ <laughs>